ยิงแขนซ้าย
ยิงแขนซ้าย
Cover cover
cover cover
Cover ไป cover ไป cover ไป cover ไป
เป็นไงบ้างออกเป็นไงบ้าง
ปืนทางซ้ายปืนทางซ้าย
ปืนซ้าย
ออม
โดนยิงขาซ้าย
ยิงขาซ้าย
เจ๊เป็นไรบ้างพี่
ไม่เป็นไรนิดหน่อย
ปืน
ได้ดิเออ
ปืน
ทางซ้าย
ผมบอกไม่ออกผมบอกไป
ซ้าย
ปืนขวา
ปืนขวา
ขวา
ขวา
นี่ครับทำเสร็จ โอเค เคลียร์
โอเค
โอเคครับเคลียร์ครับปรบมือด้วยครับ โอเคมีใคร